สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับกัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง MM Cactus Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมสวน MM-Cactus นะครับ ตอนนี้เราก็ปั่นจักรยานมานะครับนี่ มาเข้ามาทางหน้าบ้านนะครับ เราก็จะไปดูกันนะครับว่าสวน MM-Cactus นะครับเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงที่สวนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ข้างหน้าบริเวณ ข้างหน้าบริเวณข้างหน้าสวนนะครับ เดี๋ยวเราต้องจอดรถจักรยานก่อนนะครับ นี่นะครับ จักรยานเราจอดไว้ตรงนี้นะครับ เราก็จะเดินชมกันนะครับ มาถึงตรงนี้เป็นโรงเรือนที่หนึ่งนะครับ โรงเรือนที่หนึ่งก็จะมีไม้อยู่หลากหลายสายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ นี่นะครับ นี่ จริงๆมันมีเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆ อันนี้จะเป็นตอหนามดำนะครับ นี่หนามดำญี่ปุ่นนะครับ อันนี้เป็นอิชินอฟด่าง อันนี้เป็นอิชินอฟที่ไม่ค่อยได้ดูแลแล้วนะครับ อันนู้นก็จะเป็นไม้กราฟยิมโนนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูโรงเรือนที่หนึ่งกันเนาะ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ นี่จะเป็นตอลูกผสมนะครับ นี่ นี่จะเป็นไม้กราฟธรรมดาธรรมดา แล้วก็ยิมโนด่าง นี่จะเป็นตอสามเหลี่ยมนะครับ นี่ นี่จะเป็นไม้กราฟนะครับ ไม้กราฟ นี่ โอเคนะครับ หมดแล้วนะครับ โรงเรือนที่หนึ่งอาจจะมองไม่รู้จะภาพมันจะออกมาดีหรือเปล่านะครับวิดีโอ เพราะว่ามันเริ่มจะเย็นๆแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ครับ แปลงตอสามเหลี่ยม จริงๆอาจจะไม่เรียกว่าแปลงก็ได้เรียกว่าโซน โซนก็ได้นะครับ เพราะว่ามันก็เป็นตอนะครับนี่ ตอสามเหลี่ยมเพียบเลยนะครับ นี่ เต็มเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไม้กราฟนะครับแต่ถ้ามาดูตรงนี้นะครับ นี่จะเป็นโรงเรือนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงเรือน อันนี้เราเคยไปรีวิวกันแล้วนะครับ ก็มีไม้หลากหลายชนิดเนาะ เราเคยดูกันแล้วก็ไม่ต้องดูนะครับ <laughs> วันนี้ยังไม่ได้ถ่าย ยังไม่ถ่าย เพราะว่าเคยดูแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพาไปเดินดูดีกว่า เดินดูสวนนะครับ ตอนนี้เรามาตรงโซนตอสามเหลี่ยมอีกแล้วนะครับนี่ครับกำลังปลูกทำพันธุ์เลยนะครับ บางอันก็มีหนามบางอันก็ถอดหนามออกนะครับ แต่ก็ทำพันธุ์ได้อยู่นะครับ เดินไปเดินมานะครับ แล้วก็มาดูโซนตอลูกผสมอีกแล้วนะครับ ตอลูกผสมก็ใหญ่ๆอวบๆเพียบเลยนะฮะ แต่ก็ยังไม่มีแบ่งขายนะครับ มีคนเดินตัดกล้องเรานะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> นี่ มาตรงนี้นะครับ จะเป็นโรงจอดรถ แต่ว่าตอนนี้ไม่จอดแล้วนะ เอารถจอดข้างล่างแทน ก็จะเอาไว้เก็บอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อย่างเช่นหิน หินโรยนะครับ แล้วก็มะพร้าว แล้วก็ปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ทำสวนนะครับ ที่เก็บไว้เนาะ นี่ก็จะเป็นโรงจอดรถ แต่รถจอดข้างล่างนะครับ รถก็ไม่ต้องเอาไปจอดข้างบนแล้วนะครับ เอาไว้ใช้งาน โอ้วันนี้ตอสามเหลี่ยมนะครับ เพียบหมดเลยนะฮะ นี่จะเป็นโรงเรือนไม้กราฟนะครับ เราไปดูโรงหนึ่งโรงสองโรงสาม อันนี้โรงสี่ นี้โรงห้านะครับ โรงห้า จะเป็นโรงเรือนไม้กราฟนะครับ มุมมืดแล้วเนาะ นี่ โอเค พอเห็นอยู่นะครับ ถ้าคลิปหน้าต้องถ่ายกลางวันวันนี้นะ นี่ตอสามเหลี่ยมก็ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เอามาปักๆไว้นะครับ เดี๋ยวก็ได้กราฟกัน เดี๋ยวเราพาไปดูตอที่กราฟตรงนั้นไหม นู่นนะฮะ ใต้โต๊ะนะครับ กราฟไว้เพียบหมดนะครับ วันละร้อยตอสองร้อยตอก็ต่อ <laughs> สองร้อยตอก็กราฟไปนะครับ เพลินๆนะฮะ นี่ก็จะเป็นไม้กราฟนะครับ ไม้กราฟ อยู่บนโต๊ะนะครับ นี่ก็จะเป็นยิมโนด่างธรรมดานะครับ อยู่กับพื้นดินเพื่อให้หาอาหารได้ด้วยตัวเองนะครับ ก็มันจริงๆมันเต็มพื้นที่เนาะ ก็เลยวางไว้ข้างล่างได้นะครับ นี่ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ทำงานเรานะครับ ออฟฟิศ เอาไว้แพ็คของนะครับ แพ็คสินค้าอะไรอย่างนี้นะครับ ไว้ส่งให้ลูกค้าเวลานั่งแพ็คกันก็ไปนั่งในข้างในโน้นนะครับ นี่อันนี้ไม้กราฟเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นไม้กราฟวางอยู่ข้างล่างนะครับ ไป ไปต่อนะครับ เดี๋ยวหมดเวลาเนาะ มันก็เย็นแล้วด้วย <laughs> กัปตันจะมาถ่ายอะไรตอนนี้เนี่ย <laughs> เย็นแล้วนะครับ นี่ไม้กราฟนะครับ นี่ก็เอาสแลนขึ้นนิดนึงนะครับ เพราะว่าต้องการแดดนะครับ นี่อันนี้จะเป็นต่อเต้านะครับ ต่อเต้าก็คือเขาจะแบบจริงๆมันจะลักษณะเป็นเต้าๆเนาะ เนี่ยอย่างนี้นะครับ นี่เขาจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ เป็นต่อเต้านะครับ ต่อเต้า ผมก็เลยไม่ค่อยนิยมก็เลยปลูกแค่นี้แหละ เอาไว้แบบเก็บไว้เป็นสายพันธุ์นะครับ ส่วนตอนี้จะเป็นตอเนื้อแบบหนาๆไม่รู้ชื่ออะไรนะครับ ผมก็ชอบ มันสวยดีเนาะ ส่วนใหญ่นิยมฮิตกันก็เลยทำตอพวกนี้ไว้เยอะอยู่นะครับ นี่เพียบเลย เป็นแปลงเลยนะ ก็ประมาณสิบกว่าร่องนะครับ สิบ สิบสองเนาะ ปลูกไปแล้ว สิบ สิบร่อง เหลืออีก เหลืออีกสองร่อง ยังไม่ได้ปลูก อุ้ย เราจะ เราจะไปยังไงกันต่อ จริงๆ ผมเพิ่งรดน้ำไป เดี๋ยวผม หาช่องที่มันแบบไม่ค่อยเปียกนะครับ ช่องนี้ค่อยชั่วหน่อย โน่นถ้าเราเดินมองไปครับจะเห็น โน่น เขาเรียกว่าแท้งน้ำแล้วก็จะมี บ้านแล้วก็จะมี ที่ทำงานนะเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ จริงๆตอแถวนี้ก็ตัดไปเยอะแล้วนะครับมันก็เหลือแปลงแปลงตรงนี้ไม่ได้ตัดสักครั้งนึงเพราะว่าเพิ่งปลูกครั้งแรกก็เลยงามหน่อยส่วนแถวๆนี้นะครับตัดไปเยอะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอมีให้ตัดเรื่อยๆนะครับแต่ก็ไม่พอใช้นะครับก็เลยยังไม่ได้ขายมีหลายท่านทักมาบอกว่ามีตอสามเหลี่ยมขายหรือไม่นะครับทักมาทางเพจบ้างทางคอมเมนต์เฟซบุ๊ก ยูทูบ ต่างๆนะครับแต่ผมก็ไม่ได้มีขายเลยนะ ต้องขออภัยนะครับ นี่ดูอย่างตอพวกนี้ เล็กๆนะครับเล็กๆแต่ว่า กำลังโตกันเลยนะครับเดี๋ยวคอยดูมันไม่ไม่ไม่ใช่คอยดูมันคอยดูเขานะครับคอยดูเขายาวแน่นอนนะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าได้รับแดดเยอะนะครับ ไปต่อนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมืดก่อนนะครับ อาจจะมึนๆหัวหน่อยนะครับวันนี้ เปลี่ยนโทรศัพท์ถ่ายนะครับ กล้องตัวนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ นี่จะเป็น บ้านของพ่อนะครับพ่อจะ มาอยู่ตรงนี้มาเฝ้าสวนอยู่คนเดียวนะครับ พ่อจะไม่ค่อยไม่ชอบอยู่ใครเท่าไหร่นะครับ มีบ้านหลังใหม่ให้นะครับสร้างไว้ให้แต่ ไม่อยู่นะครับเขาบอกว่า ชอบเงียบๆนะครับ อยู่ในสวนนะครับ นี่จะเป็นที่ทำงานของเรานะครับ นี่ เอาไว้ปลูกต้นไม้นะครับก็มีดินนะครับอุปกรณ์ต่างๆ กระบะดินนะครับอันนี้เป็นกระบะปูนแต่เอาใส่ดินอันนี้ดินถุงนะครับดินถุงสำเร็จรูปนะครับเราซื้อมานะครับเป็นราคาส่งเนาะ พิทมอสก็มีนะครับ นี่โหเราเจอโรงเรือนครับสี่โรงไม่จริงจริงๆไม่ใช่สี่โรงมันเป็นสี่หัวนะครับสี่หัวแต่ว่า มันคือโรงเดียวเนี่ยแต่ว่ามันใหญ่หน่อยนะครับมันขนาด กว้างยี่สิบ ยี่สิบเท่าไหร่วะ <laughs> ยี่สิบสี่เนาะผมจำไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ยาวสี่สิบหกเนาะ นี่เราก็มาดูตรงนี้ จริงๆพามาดูเฉยๆนะครับ ตรงนี้ มันก็ไม่มีอะไรจะพามาดูทำไมก็ไม่รู้นะครับ ก็มาดูไปก่อนนะครับ ก็จะเป็นการต่อระบบน้ำนะครับที่ใช้ในสวนนะครับ มีปั๊มสองตัวนะครับปั๊มตัวแรกนะครับ ท่อเส้นนี้จะวิ่งไปแปลงตอนะครับ ส่วนท่อเส้นนี้จะรับน้ำมารับน้ำมาฮะ ส่วนไอ้เครื่องนี้นะครับเครื่องเล็กจะวิ่งไปในโรงเรือนนี้นะครับเพื่อที่จะเร่งน้ำให้แรงขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้แบบ พอใช้สำหรับในสวนนะครับเพราะว่ามันเป็นสวนใหญ่ในโรงเรือนใหญ่เนาะก็เลยต้องปั๊มช่วยหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์คันเอาท์นะครับยก นี่นะครับ ต่อก็งงๆนะครับต่อเองด้วยนะครับ มั่วๆอะไรนะครับเขาเรียกว่าลองผิดลองถูกเนาะ ส่วนใหญ่จะลองผิดนะครับ โอเคไป เดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับ ตอนนี้ เดินมา ไกลแล้วนะครับ นี่ มีประตูที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูสักหน่อยเนาะ มาแล้ว อันนี้จะเป็น จริงๆมันต้องมีทุกประตูเพราะว่า ผมจะประหยัดพื้นที่ก็คือ ไม่ให้เดินทะลุ <laughs> ให้โต๊ะมันยาวๆนะครับ ไม่ให้เดินทะลุก็เลยต้องมีหลายประตู ส่วนที่ทำเหล็กไว้บนโต๊ะอย่างนี้เพื่อที่จะเอาไว้ทำระบบ เพาะเมล็ดปิดอย่างตรงโน้นนะครับ นี่เป็นโดมอย่างโน้น เดี๋ยวถ้าทำสำเร็จมาเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเนาะ อันนี้ก็กล่าวคร่าวๆไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะล้มเหลวหรือล้มเลิกหรือสำเร็จยังไงนะ <laughs> บางทีอาจจะล้มเลิกก่อนล้มเหลวนะครับ อ่ะ บางทีถ้าไม่ล้มเลิกก็อาจจะสำเร็จก็ได้นะครับ โอเค ปิดประตูไว้นะครับ ไปนะครับ อันนี้จะเป็นโรงเพาะเมล็ดเนาะ จะมีสองโรงนะครับ ที่มีเหล็กอยู่บนโต๊ะนะครับ จะมีโรงตรงนี้ด้วย อันนี้ก็คือ ไอ้ เพาะเมล็ดนะครับ เพาะเมล็ด อันนี้มันเกินมาหนึ่ง หนึ่งอัน หนึ่งโต๊ะ โรงนี้จะเป็น ผม ผมจะเอาไว้ใส่ยิมโนด่างช้ำหน่อนะครับ นี่ อันนี้ก็เริ่มใส่ บ้างแล้วนะครับ จริงๆ เออจำผิดนะครับ ไม่ใช่ด่างช้ำหน่อ นี่ด่างไม้เมล็ดนะครับ ช้ำหน่อจะเป็นโรงต่อไปนะครับ โรงต่อไป ปิดไปก่อน จริงๆ เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูที่หลังนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า คลิปต่อไป ให้ไปดูคร่าวๆก่อนนะครับ นี่จะเป็นนี่ช้ำหน่อประตูนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นโรงแมมนะครับ แมมมิตาเลีย ผมก็ทำไว้นะครับ เพราะว่า ยังไงก็ ยังเล่นกันเรื่อยๆครับ พวก แมมพวกอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ นี่ แล้วก็มีพอร์ตเพาะเมล็ดนะครับ ผมเอามาเก็บไว้ตรงนี้แล้วนะครับ เพื่อที่จะเคลียร์พื้นที่โรงเรือนที่เราไปดูมาแรกๆนะครับ โรงสองโรงสามที่ ไม่ได้เข้าไปชมกัน เคลียร์พื้นที่ไปนะครับ จะไว้ใส่ไม้เพิ่มนะครับ อันนี้จะเป็นโรงไม้กราฟนะครับ เพิ่งเอาไม้มาใส่ นี่ อันนี้เราจะวางกับพื้นดินเพื่อที่ให้รากเขา ลงไปในดินนะครับ บางคนถามว่าเอาปลูกในตอ ไอตอในถุงดำนี่มันรากไม่ตันหรออะไรอย่างนี้นะครับ นี่ ปลูกในถุงดำรากไม่ตันหรอ นะ จริงๆไม่ตันนะครับ เดี๋ยวเขาเดินทะลุถุงนะครับ ถุงมันขาดง่ายกว่ากระถางนะครับ กระถางส่วนใหญ่ผมเห็นว่าเคยใช้แล้ว แล้วมันก็เดินทะลุกระถางแต่ว่ารากมันไปติดไอ้ตรงง่ามกระถางไอ้ที่ตรงตูดที่มันเล็กๆนะครับ รากมันใหญ่ขึ้นแต่ว่า ไอ้ตัวรากมัน เขาเรียกว่าอะไร มันติดรูอ่ะ มันอ้วนขึ้นไม่ได้นะครับ มันก็จะเป็นยังไงไม่รู้ <laughs> แปลกๆ ก็เลยไม่ ไม่ ไม่สวยเท่าไหร่ เลยปลูกในถุงดำนะครับ มัน ขยายตัวอะไรง่ายกว่านะครับ เพราะว่า มันยืดหยุ่นง่ายกว่ากระถางนะครับ แต่ก็ แล้วแต่คนชอบนะครับ บางทีก็ ปลูกในกระถางจะดีกว่า <laughs> สวยกว่านะครับ สวยกว่า ถ้าเรื่องความสวย นี่จะเป็น โรงไม้กราฟเหมือนกัน แต่จะเป็นแบบ ฝนร้อยแล้วก็แดด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะครับ เป็นเหมือนแปลงตอนะครับ แต่ว่าไม่ใช่แปลงตอนะครับ นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ก็มีพวกถุงที่ผมวางไว้อยู่สองแปลงเพื่อที่จะลองเป็นระบบหล่อน้ำเลี้ยงน้ำนะครับ แต่ว่ารากเขาก็จะอยู่บนถุงนะครับ ไม่เดินทะลุลงดินไปได้ยังไงนะครับ ส่วนพวกนี้ก็เป็นระบบแบบลงดิน ผมก็จะลองไปทุกอย่างนะครับ ลองผิดลองถูก อันนี้จะเป็นสถานที่ทำงานนะครับ นี่ข้างหลังเป็นแปลงตอนะครับ เดี๋ยวเราก็มาชมกันทีละนิดนะครับ นี่จะเป็นขี้งัวนะครับ ขี้งัวที่สั่งมานะครับ ได้หลายร้อยกระสอบ เอ้ย ไม่ ไม่ถึงร้อย น่าจะร้อยนึง <laughs> ไม่ถึงยังไงก็คือร้อยนึงนะครับ โอเค อันนี้ ขุยมะพร้าวนะครับ มีพัดลมนะครับ นี่เอาไว้ให้ ทีมงานนั่งทำงานกันนะครับ เราก็เป็นห่วงเด็กๆทีมงานเราด้วยนะครับ ก็เลยทำดีๆหน่อย นี่นี่แปลงตอนะครับ ประมาณสิบสี่ล็อกนะครับ สิบสี่ล็อก แต่ว่าจะสั้นกว่าแปลงแรกที่ไอ้แปลงที่สองที่เราไปดูกันเมื่อกี้เนาะ นี่ก็ยังไม่มีดินมาใส่นะครับ เพราะ กำลังติดต่อรถดิน นะครับ ว่าเอามาใส่หน่อยนะครับ จริงๆรถจะเข้าไม่ได้ เราจะใช้คนขนเอานะครับ ให้หา ทีมงานนะครับ ทีมงานรับเหมานะครับ ขนดิน เพื่อที่จะไม่ต้องเสียเวลาเรานะครับ เราก็แค่ปลูกอย่างเดียวนะครับ ผมก็มีหน้าที่ดูแลนะครับ ดูแล กัปตันเมธมีหน้าที่ดูแลเฉยๆนะครับ ส่วนเรื่อง ขายเรื่อง ทำงานอะไรอย่างนี้ให้เด็กๆเขาทำกันนะครับ ผมก็คอยดูลูกค้านะครับ ทำ YouTube แล้วก็ปลูกบ้างนิดหน่อยนะครับ นี่ โอเค วันนี้ก็ พามาชมนะครับ สวน MM Cactus นะครับ โอเค ต้องสรุปก่อนว่า จริงๆ ตรงโซนนี้ทั้งหมดนะครับ ที่เราพามาดูนะครับ หลังจากแปลงต่อตรงนู้นเนาะ จะเป็นโซนที่เราทำใหม่นะครับ ทั้งหมดนี้ก็ลงทุนไปประมาณ เกิน ห้าแสน แต่ผมก็จำไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้ทำบัญชีนะครับ น่าจะประมาณ ห้าถึงเจ็ดแสนเนาะ ไม่เกินนี้นะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ แค่ ก่ออิฐ เทพื้น เทปูน ทำหลังคานะครับ สั่งหลังคา แล้วก็ซื้อสแลน ซื้อพลาสติก ซื้อโต๊ะ ซื้อเหล็กอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ หมดรอบนึงก็หลายแสนนะครับ สั่งของทีนึง สั่งหลายรอบอยู่นะครับ ซื้อถังน้ำ ซื้อแทงน้ำอะไรอย่างนี้ ซื้อปั๊มนะครับ นี่ ทั้งหมดนี้ก็ต้องสรุปว่ามัน สรุปก็คือ อยู่บนพื้นที่ประมาณสี่ไร่นะสี่ไร่กว่าๆ แต่ก็ ใช้จริงๆมันก็ <laughs> นี่มีถนนมีอะไรเนาะ ก็อาจจะไม่ถึงนะครับ อาจจะสามไร่เนาะ ที่เราใช้ปลูกใช้อะไรกันนะครับ ปลูกตอปลูกอะไรนะครับ จริงก็ยังไม่เยอะนะครับ ยังไม่เยอะ ถามว่าใหญ่ที่สุดในกำแพงไหมนะครับ ก็ตอบไม่ได้ เพราะว่า สวนที่ อื่นก็มีเยอะนะครับกำแพงเพชรนะครับ มีหลายสวนนะครับ มีหลายสวนผมก็รู้จักกันนะครับสวนในกำแพง รู้จักกันหลายคนอยู่นะครับ มีทีมงานนะกำแพงเพชรแคคตัสนะครับก็ เป็นกลุ่มนะครับ นี่ก็ต้องมา มาอะไรต่อเมื่อกี้สรุปคลิป โอเคมันเลยแล้วนะครับโอเคนะครับตอนนี้ก็ เย็นแล้วนะครับเย็นแล้ว ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้า ถมดินใส่ดินเมื่อไหร่หรือมีอะไรเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติม ในนี้นะครับก็จะมาถ่ายแล้วก็ อัปเดตกันพูดคุยกันเนาะเหมือนมาถ่ายแล้วก็ให้ชมนะครับ พี่ๆเพื่อนๆได้เข้ามาดูอะไรอย่างนี้ <laughs> แล้วก็ มีเคล็ดลับอะไรก็ถ่ายลงเนาะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะมารีวิวโรงเรือนอีกทีนึงเนาะ ว่าใช้อะไรยังไงบ้างนะครับ พูดคุยกันนะกันนะครับโรงเรือนนะครับ ว่า ใช้เหล็กอะไรทำอะไรทำยังไงอะไรอย่างนี้แต่จริงๆก็ทำไม่ต้องใหญ่อย่างนี้ก็ได้เพราะว่ามัน ใหญ่เกินนะครับผมว่า ปัญหามันก็เยอะเนาะเวลาทำใหญ่ๆโอเควันนี้ก็เลยเวลาของเรามาแล้วก็ขออนุญาต จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับตอนนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่กด sub กันเข้ามาตอนนี้ก็มีประมาณ แปดพัน subscriber แล้วนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับถ้ายังไง ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับช่วยกันดันไปให้ถึง หนึ่งแสน sub <laughs> หนึ่งแสน sub ไวๆด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามครับวันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย